แต่ละคนรับบทเป็นใคร character ในเรื่องเล่นยังไงครับ character ของเราเชิญครับ
เริ่มจากคิมก่อนแล้วกันนะครับคิมรับบทเป็นมาร์คครับผมเป็น
ครับ
เด็กหนุ่มวิศวะปีหนึ่ง
ฮะ
ใช่แล้วก็เป็นเดือนมหาลัยด้วยครับ
ว้าว
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เขาแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่ง
รุ่นพี่
ใช่ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ดุและโหดมากแต่ว่าด้วยความดุด้วยความโหดของเขานี่แหละทำให้มาร์คในหัวใจพองโตก็เลยตามจีบไม่ได้
เหรอฮะ โอ้ตามจีบเขา
ใช่ครับใช่
เขานิ่งๆหน่อยไหม
เขาจะนิ่งๆหน่อย
เขาใส่เสื้อขาวไหม
ใส่เสื้อขาวๆ
อ๋อเขาใส่เสื้อขาวๆผมว่าเรานอกเรื่อง
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเวลาไม่พอไปต่อไปต่อครับคอป
ครับผม
ครับ
เตอร์ครับ
ก็คอปเตอร์รับบทเป็นคุณหมอกิจครับผมเป็นนักเรียนแพทย์ปี2ครับผมก็คือจะเป็นนักเรียนที่เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็รุ่นน้องต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเคารพเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เจ้าระเบียบ perfectionist ประมาณหนึ่งแต่ว่าพอมันมีเด็กวิศวะปีหนึ่งอะเข้ามาเหมือนกับพัวพันในชีวิตอะมันทำให้ชีวิตณจุดนั้นของเราอะเริ่มเปลี่ยนไปมันเริ่มเกิดความวุ่นวายตามชื่อเรื่องเกิดขึ้น
อ่า อ๋อ จากที่มันเป๊ะๆอยู่ทุกอย่างเป็นระเบียบมันก็เปลี่ยนไป
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่แล้วที่สำคัญคือเราดันมีความสัมพันธ์หลายรูปแบบกับเพื่อนหลายคนที่ทำให้ตัวเราเองเป็นหนึ่งในตัวละครที่รู้สึกว่านำไปสู่เรื่องราวต่างๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
โอ้เอ้ยเรื่องของคุณกับสองคนเหมือนเล่าเรื่องเดียวกันอยู่เลย
เอาเรื่องเดียวกันสิครับ
ครับครับครับ
เขา
ครับผม
เขานี่แหละจะเสร็จผม
เฮ้ย
นะเอาอะไรผมบอก
คุณมาประกาศอะไรตรงนี้
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวคุณพูดว่าเดี๋ยวคุณจะเสร็จผมเดี๋ยวคุณรอดูในตัวอย่างแล้วเดี๋ยวคุณจะร้อง
เฮ้ย เอาเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ไม่เกี่ยวเลย
แล้วเดี๋ยวคุณจะร้อง
โอ้ ไม่ทันไรบัฟกันแล้วบาสล่ะครับบาสล่ะครับรับบทเป็นใครครับ
ครับผม รับบทเป็นวายุครับผม
วายุ
วายุก็จะเป็นเพื่อนของมาร์คครับผม
ฮะ
แล้วก็ในเรื่องเนี้ยก็คือจะมีคนชอบเยอะมาก
เขาเป็นแบบว่าหนุ่มป๊อป
แต่ว่า ฮอตฮอตฮอต
ฮอต
ฮอตฮอต
น่าจะฮอตที่สุดในเรื่องแล้ว
ใช่ฮอตฮอตมาก
คือ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ
ใช่ครับ
ก็คือมันเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากๆครับผมแล้วก็
ครับ
แต่เสียดายนะครับยังเขามีหมอปลาอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นจะเป็นยังไง ผมอยากให้ทุกคนไปติดตามชมครับผม
โอ้โห
สนุก
11 พฤศจิกายนนี้นะ
ใช่
ต้องติดตาม
จะบอกว่าเรื่องราวเรื่องนี้อย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่แรกว่า
ฮะ
Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรัก เป็นซีรีส์วายฟอร์มยักษ์เรื่องแรก 3 ซีซั่น3 ปีเต็มลงทุนกว่า 50 ล้านนะ
ครับ
บอกได้เลยว่าเรื่องนี้คุณจะทายไม่ถูกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตบ้างเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องมันจะพลิกไปพลิกมา
ฮะ
และสุดท้ายเป็นซีรีส์วายปลายเปิดอย่างที่บอก
เฮ้ย โหได้ลุ้นเพราะว่าจริงๆแล้วมีซีซั่นต่ออีกด้วย
มีสิทธิ์ลุ้น อีก 2 ซีซั่นมีทั้งหมด 3 ซีซั่นด้วยกัน
ครับผมเพราะฉะนั้นต้องลุ้นตามติดกันไปเรื่อยๆถามงี้ดีกว่า
ครับ ครับ
ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งอย่างคิมมอนอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างที่ได้กลับมาเล่นซีรีส์วายแบบเต็มตัวแล้วได้ คู่ขวัญก็ต้องใช้คำนี้ไหมคู่ขวัญ
ใช่ครับ
คนคุ้นเคย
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 กลิ่นคุ้น
กลิ่นคุ้นแหมใช้คำว่ากลิ่นกลับมาอีกรอบหนึ่งคุณรู้สึกไงบ้าง
ๆก็ อันดับแรกดีใจมากๆครับ
มองเขาสิมองผมทำไม
ดีใจมากๆเลยครับผมที่ได้เล่นกับคนที่สนิทมากๆ
เออ มองผมทำไม
แล้วก็มันหลายปีแล้วที่
มองเขาสิมามองผมอีก
หลายปีแล้วครับผมจริง
เออ
ไม่ก็พูดกับพี่ด้วยพูดกับทุกๆท่านด้วยครับว่ามันเป็นการเฝ้ารอที่นานมากแล้วพอได้ถ่ายทำจบเนี่ย
อ๋อ หลายปีแล้ว
เรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วล่ะกับหลาย ๆ ปีที่รอมา อยากจะ present อีกครั้ง อยากจะกลับมาอีกครั้งและครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมสนุกกว่าเดิมแน่นอนนะครับ
เพราะว่าต้องติดตามนะครับคู่นี้ตอนนี้เป็นคู่นำนะฮะใครที่ชื่นชอบคู่นี้อยู่แล้วครั้งนี้คุณจะได้เห็นบทบาทการแสดงของคู่นี้
ใช่ครับ อืม
มากขึ้น
ใช่ครับ
ไม่พอบทมันก็จะเข้มข้นขึ้น
ครับ
แล้วมันก็จะถึงพริกถึงขิงมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ คอปเตอร์ล่ะฮะเป็นไงครับ2 ปี 3 ปีมาแล้ว
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากพี่เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราเข้าวงการจริงๆซีรีส์วายมันคือตัวจุดเป็นตัวต้นกำเนิดของพวกเราทั้งหมดทั้งมวลใดๆก็ตามแต่และทำให้ทุกคนรักเราจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็พอมันมีโอกาสที่เราได้หวนกลับมาสู่ซีรีส์วายอีกครั้งหนึ่งอ่ะเราก็รู้สึกมีความกดดันเล็กๆว่าเราจะถ่ายทอดมันออกมาได้ดีเหมือนเดิมไหมแล้วมันต้องดีขึ้นกว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ยครับผมที่สำคัญก็เลยมีความกังวลอยู่แต่ว่าพอเห็น
ฮะ ครับ ครับ
process ต่างๆ ที่ผ่านมาแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับทั้งทีมงาน
ครับ
ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ทั้งพี่ๆที่น่ารักดูแลกันเสมอทั้งน้องที่แบบว่าก็มีความสามารถกันทุกคนเงี้ย
ครับ
มันยิ่งทำให้เราสบายใจขึ้น มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าจะเป็นอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกใจชื้นไปตามๆกันได้
ครับนะฮะบาสล่ะครับคุณกดดันไหมครับเพราะว่าในเรื่องคุณฮอตมากจะมีคนเข้าหาคุณเยอะมากๆแล้วตอนนี้
จริง
คือยังเลือกไม่ได้
ๆจริงๆไม่ต่างกันครับชีวิตจริงก็ฮอตมากครับ
เดี๋ยว แล้วชีวิตจริงเลือกได้ยัง ชีวิตจริงเลือกได้ยัง
เราไปที่ซีรีส์กัน
โอเคโอเคโอเค
แล้วบอกตัวเองจะไม่ออกนอกเรื่อง
โอเค เนี่ยบอกว่าจะไม่ออกนอกเรื่องไง
ไม่จริงๆแล้วทุกคนน่ะชื่นชอบเราในแบบบทบาทแบบนี้ครับผมแล้วก็เราก็ดีใจมากๆที่กลับมาได้เล่นแบบนี้ให้ทุกคนได้ชื่นชมกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายผมมากเพราะว่ามีทั้งบทที่ดราม่าหรือแบบซีนอารมณ์เยอะมากๆยังไงก็
ครับ ครับ ครับ
ฝากติดตามนะเพราะนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนตั้งใจทำเรื่องนี้มาให้ทุกคนถึงที่แล้วครับผม
ครับนะฮะผมถามบาสต่ออย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าผมเฉลยเรื่องของคุณไม่ได้เรื่องคุณมันน่าติดตามที่สุดแล้วตอนนี้นะฮะเราถึงพูดอะไรมากไม่ค่อยได้ ถามว่าฉากที่คุณประทับใจมากที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้ดีกว่า
โอ้โห
เพราะว่าเปิดมากกว่านี้ไม่ได้ต้องไปติดตามกันเองในซีรีส์ไง
เป็นซีนร้องไห้ครับผม
ทำไมครับ
ท่ามกลางสายฝน
เฮ้ย
แล้วซีนเนี้ย คือมันต้อง ใช้น้ำตาสู้กับฝนนะครับ
โอ้โห
ซึ่งมันทำได้ยากมากๆเลยแล้วก็
ครับ
อยากให้ทุกคนไปดูกันจริงๆเปียกสิครับพี่ฝนนะ
เปียกทั้งตัว ครับพี่ครับผมครับผมต้องติดตาม ติดตามพี่โอผมได้ยินมาว่าพี่โอมีเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย อย่างที่บอกว่า Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักพี่โอเคยบอกแล้วว่ามันมีเซอร์ไพรส์อยู่ในวันนี้เนี่ยอยากจะบอกเซอร์ไพรส์ให้กับหลาย ๆ คนที่จะร่วมยินดีแล้วก็ ร่วมแสดงความสุขไปด้วยกันขอให้ทั้ง 3 คนคิมคอปบาร์ลุกขึ้นนะครับ ลุกขึ้นเลยครับ แล้วก็ขอประกาศว่าทั้ง 3 คนนี้ กำลังได้รับเป็นพรีเซนเตอร์จาก Viva Plus แล้วนะครับผม
โอ้
และคุณจะได้
ปรบมือดังด้วย
เห็นทั้ง 3 คนนี้ on TV เห็นทั้ง 3 คนนี้ในบิลบอร์ดทั่วกรุงเทพต่างจังหวัดและที่สำคัญในออนไลน์ด้วยขอเสียงปรบมือให้กับพรีเซนเตอร์คนใหม่จาก
ครับ
Viva Plus
เยี่ยมเลยครับนี่คือเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการด้วย
นะ เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวแน่นอนเร็วๆนี้ก่อนปลายปีลุ้นกันแล้วกันนะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ไปติดตามบิลบอร์ดทั่วกรุงเทพคุณเห็นไหม
ครับ ครับ ว้าว
นั่นแหละสวยงามมากๆนะครับผม
ใช่ นะครับแต่แน่นอนครับว่านักแสดงเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่นี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้นักแสดงในเรื่องนี้มาร่วมงานด้วยเดี๋ยวขอเชิญน้องๆทุกท่านเลยนะครับบนเวทีเลยครับมาเลย
เอาละนั่งก่อนนะฮะ
มาเลยนะครับ เรามีเวลาน้อยนะครับเพราะว่าเราจะเข้าสู่การดูตัวอย่างนะฮะของซีรีส์เรื่องนี้เป็นครั้งแรกขอเชิญด้านหน้าเลยครับน้องๆครับ มาเดี๋ยวเราจะให้แนะนำตัวนะครับแต่ละท่านชื่ออะไร นะฮะ เชิญเลยครับ
อันนี้เป็นตัวแทนส่วนหนึ่งนะฮะเชิญเลยครับ
โอเค เชิญเลยครับตัวแทนนี่แค่ตัวแทนนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้เชิญเลยครับแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับผม พลนะครับหรือว่าพลซูเปอร์บอยครับรับบทเป็นไผ่นะครับ
ครับผมนะฮะต่อมาครับ
สวัสดีครับแบงค์ธนาทิพย์นะครับรับบทเป็นแสนดีครับ
สวัสดีครับโบนัสธนเดชครับรับบทเป็นตองไตครับ สวัสดีครับแบงค์ทอลาครับรับบทเป็นป๊อกครับผม
ครับ
มีคนชื่อแบงค์เยอะมากเลยครับ
ฮะ
ผมอีสแบงกี้นะครับร้องเพลงเมื่อสักครู่นะครับรักโดยไม่มีเหตุผลนั่นเองครับ
ครับแล้วก็เล่นในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโยชินะคะรับบทเป็นยูกิค่ะ
ครับน้องโยชิครับ
ครับ สวัสดีครับดุลนะครับ รับบทเป็นธนูครับผม
โอ้โหถามต่อดีกว่าครับเริ่มจากนะฮะน้องดุลกับโยชิก่อนเลยแล้วกันนะฮะเป็นยังไงบ้างครับที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องแรกของทั้งคู่ด้วย
ค่ะ ก็สำหรับตัวโยนะคะก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกค่ะแล้วก็ พอได้เข้าฉากกับพี่ๆทุกคนเนี่ยแบบเป็นกันเองมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ตั้งใจเล่นมากๆค่ะก็รอติดตามกันค่ะ
ครับ ครับ ครับดุลครับ
ครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นผลงานชิ้นแรกนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผม Gen Y The Series นะครับเร็วๆนี้
ครับ ครับ โอเคนะครับแล้วก็แน่นอนครับน้องอีสแบงกี้เมื่อกี้ร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้นะครับถามต่อครับแบงค์ครับนะกับโบนัสนะครับอยากให้พูดถึงบทบาทของทั้งคู่ครับว่าได้ข่าวว่าซีซั่นนี้เนี่ยคุณมาเป็นแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเพราะว่าหลักๆคู่ของคุณหนักๆเลยคือซีซั่นต่อไปยังไงครับ
ครับ
ครับผมมีลังมดครับเชิญครับเราไม่เสียเวลาไปต่อครับน้องๆครับ
ครับผม ก็อย่างที่บอกเลยครับเพราะว่าซีซั่นนี้พวกเราอาจจะมาแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนิดหน่อยครับแต่บอกเลยว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแน่นอนครับ
ครับ
ใส่พริกกี่เม็ดอันนี้ใส่พริกกี่เม็ด
รับรองว่า โหยแซ่บเลยโอ้โห
แซ่บแน่นอนนะฮะ
แซ่บแน่นอนแล้วก็แบบว่าอะไรนะคุณจูนจะเสริมอะไรนะเมื่อกี้
จะบอกว่าทุกคนที่จะดูก็ต้องเตรียมหมอนด้วยนะครับ เพราะว่า
ครับ
จิกแน่นอนครับผม
ครับนะฮะเอารอติดตาม
ครับผม
นะครับต่อมานะครับน้องแบงค์กับน้องพล
ครับผม
นะฮะอันนี้ก็เคยฝากผลงานไว้ทุกคนได้จิ้นกันแล้ว The Moment สินะฮะกลับมาเรื่องนี้ยังไงครับทั้งคู่ฮะ
โอ้ก็คือคำถามนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าเราสองคนได้คู่กันหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ
จริงๆผมไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสว่าเรื่องนี้ใครจะคู่กับใคร เราอยากให้ทุกคนโฟกัสว่าใครรู้สึกกับใครดีกว่า
ครับ
แล้วก็มาลุ้นไปพร้อมกัน
โอเค
ถ้าเราบอกตั้งแต่แรกเราจะแบบไม่สนุก
ครับ
ใช่มันจะไม่สนุกนะครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับว่าติดตาม
โอ้
Gen Y The Series นะครับวัยรุ่นวุ่นวายรักพวกเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับ
ครับยังไงก็ติดตามมาได้ครับ 11 พฤศจิกายนนี้ทางช่อง 3 นะครับ ตอน 4 ทุ่ม 50 นาทีทุกวันพุธนะฮะ แล้วก็ตามติดกันต่อในแอปพลิเคชัน iQIYI ด้วย เอาละครับ ขอบพระคุณทุกท่านมาก ๆ เลยครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเพื่อดูนะครับ trailer ครั้งแรกในโลกของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
พร้อมกัน
Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักขอบพระคุณพี่โอด้วยครับและน้อง ๆ ทุกท่านนะครับเดี๋ยวกลับขึ้นมาครับเพื่อฝาก
ครับ
แต่ตอนนี้นะฮะเราจะมีเวลาเพื่อเขาดาวนะครับ เพราะว่าเราจะออกอากาศครั้งแรกบนโลกใบนี้พร้อมกันนะครับใน YouTube ของ Star Hunters นะฮะ Entertainment แล้วก็รวมไปถึงครับแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ เพราะนั้นเวลาเราต้องเป๊ะสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะโอเค ตอนนี้เราจะเหลือเวลาอีกประมาณ 1 นาทีนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ บนแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับของ Star Hunter Entertainment เอาละครับ นี่คือตัวอย่างครับของซีรีส์ที่ทุกคนติดตามนะฮะ และอยากจะดูมากที่สุดสำหรับซีรีส์วายเรื่องนี้ครับ Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักถ้าพร้อมแล้วเราเข้าดาวไปพร้อมๆกัน นับ 5 4 3 2 1 เชิญชมได้เลยครับ
ถ้าบอกว่าหน้าตา น้องก็ได้ก็เป็น
ของน้องเสมือนจริงเลยนะ
แล้วพี่รู้เหรอครับ ว่าของจริงอะเป็นยังไง
ทั้งดุทั้งหมัดหนักแบบนี้ระวังหาแฟนไม่ได้นะครับพี่กี
ชื่อหมอกิจ ไม่ใช่ ครั้งเนี้ย มึงจริงจังนะพี่กิต ไม่เหมือนคนอื่นที่ผ่านมา
ก็ผมอยาก
มาจอแดจอดไว้ตรงนี้
อยากเป็นแฟนของกูเพราะไม่อยากให้กูมีคนอื่นเนี่ยนะ มึงไม่อยากอ่อนแอมากหรอ
ผมไม่อยากใช้พี่เป็นปัญหา
แต่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม
ไม่รู้ ไม่เคยเจอกับตัว ผมไม่เชื่อ แล้ว
เชื่อเรื่องเนื้อคู่ไหม
พี่อยากให้มันจบลงได้ยังไง
เจ็บก็เจ็บ ถ้าพูดตามความรู้สึกทุกอย่าง
ให้กูอยากมีแฟน เป็นคู่นอนสบายใจกว่าเยอะ ผมว่าผมควรจะพอแล้ว ผมจะไม่กวนให้พี่ลำบากใจอีก ผมจะยอมตัดใจ และหายหน้าไปจากพี่เอง
กูกินได้หมด เรื่องของกู
งั้นหัวใจผม ยกให้พี่นะครับ
ส่งเสียงดังเลย และนี่คือ trailer นะฮะหรือว่าตัวอย่างของซีรีส์เรื่องนี้ครับที่เปิดให้ชมกันเป็นครั้งแรกนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับเราจะ on air นะครับทางไทยทีวี4ช่อง 3 นะครับ ออกอากาศตอนแรก 11 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งแน่นอนเมื่อกี้ดูจิ้นไหม น่าดูไหม น่าดูไหมครับ อยากดูป่ะครับ แต่สิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณคิดก็ได้ มันมีอะไรที่เข้มข้นมากกว่านั้น ระหว่างนี้ครับเดี๋ยวเชิญน้องๆนะฮะขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับคิมมอนคอปเตอร์และบาสครับขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว เราอะ บุกแล้วเหรอเราอะสายลุกแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> ดุมาก ฝากหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าพวกคุณทุกคนที่ทั้งทีมงานทั้งผู้บริหารแล้วก็กองถ่ายทำงานกันเต็มที่จริงๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าทุกคนทีมงานของเราตั้งใจมากๆครับผม แล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดนะครับผมยังไงก็ฝาก Gen Y The Series ด้วยก็ทางช่อง 3 กด 33 นะครับผมแล้วก็ทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่า iq.com ซึ่งสามารถดูพร้อมกันทั่วโลกเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ ครับคอปเตอร์ครับคิมมอนครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับ
โอ้เสียงร้องไห้นะ
มัน ดูพร้อมกันแล้วรู้สึก ตื้นตันใจที่ เราเหนื่อยกันมากครับ แล้วเราก็พยายามเต็มที่ แล้วก็ เชื่อว่ามันจะสนุกมากๆครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Gen Y The Series ครับ
ครับ บาสครับ
ครับผมก็ จริง ๆ แล้วตั้งใจมาก ๆ นะครับ ทั้งทีมงานทั้งนักแสดง ก็ ถ้าไม่มีทุกคนคอยสนับสนุนนะครับผม ก็จะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาครับผมยังไงขอบคุณทุกคนนะครับผมยังไงสนับสนุน Gen Y The Series ด้วยนะครับ
ครับ นะฮะขอบพระคุณนะครับน้องๆทั้ง3ท่านเดี๋ยวจะเชิญขึ้นมาถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งนะเอากรี๊ดดังๆกับ3ท่านนี้หน่อยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ลงไปพักผ่อนก่อนนะครับลำดับต่อไปนะครับเราจะขอเรียนเชิญนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีครับในการแถลงข่าวเปิดตัวนะซีรีส์ที่มีกระแสนิยมมากที่สุดนะสำหรับสายวายนะครับในการนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารครับขึ้นถ่ายภาพบนเวทีนะครับท่านแรกครับขอเสียงปรบมือดังต้อนรับพี่โออีกรอบหนึ่งครับคุณยศกรฮิรันนะครับ กรรมการผู้จัดการนะครับบริษัท Star Hunter Entertainment จำกัดนะครับลำดับต่อไป